ครับ
อืม <laughs>
โอ้โห
คือบ่ปานใด
โห เบิ่นคนแล้วเนาะว่าซั่น อื้อหือพี่น้อง
คือบ่จีบบ่จาบบ่คือบ่เผ็ดบ่ เออ เออสีเลย
ฮะ ปาด
มาพี่น้อง ลองเบิ่ง
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มากินทะเลดองค่ะ แซลมอนดองกุ้งดองนะคะ คืออยากจ้ะพี่น้อง
ใส่สดน้ำมือนะ อืม พันข้าวสวย
มีเขาเลย เสียดายแฮง
โอ้
เขาก็บ่มี
จัดจ้านนะย่านนี้เอาก่อนเด้อมันนี้เด้อขอก่อนเด้อ
มาจ้ะ
นี่ ขออย่าใส่มือนะครับเด้อ
นี่จ้า มาจ้าแซ่บๆนำกัน
ขอใส่ดิ พี่น้อง นี่ ครับ โรยใส่เลยพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อ อืม
อยากได้เขาแฮง
ครับ ขึ้นจมูกเลย อืมอืมครับ
ใส่วาซาบิ จักบาทเบิ่ง
อืม
มาจ้ะพี่น้อง วาซาบิ
ครับ
ราดไปเลย
ต้องกินกับวาซาบินะพี่น้อง อืม ครับ
อืม โอ้ย
โอ้โห
สิบ่อันนั้นบ่น้อ เฮ้อ หือ
ตาด
เอามาพี่น้องมันสิบ่
ติดจัด
สวงวะบ่ <laughs>
โอ้โห
อืม
พี่น้องเบิ่งเส้นพี่น้อง น้องเบียร์มันอยาก ได้แนวนี้
เอา คือบ่ปานใด
โหเบิ่นคนแล้วเนาะว่าซั่น อื้อหือพี่น้อง
คือบ่จีบบ่จาบบ่คือบ่เผ็ดบ่
ใส่พอดีบ่ใส่หลายดอก มาตุยเด้อ ตุยเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้อง ใส่มือได้อพี่น้องผมนะ
โอ้
อื้อหือ บอกเลยเฟี้ยว
อุ้ย นี่มาจ้ะ
หืม
หืม หืม
ครับป่ะ
แบบ แต่บ่มีข้าว
อืม ไม่ไร หืม หวานหวานนัวนัวฉ่ำๆนี่แหละ รสชาติที่ต้องการ
อืม
นี่แหละ หวานหวานนัวนัวฉ่ำๆนี่รสชาติที่ต้องการพี่น้อง วาซาบิจังเสียมีรสชาติเนี่ย นะครับ อื้อหือ
นี่
อืม อืม
ออกไปเลยค่ะ ออกไปเลยค่ะ อืม
อืม ครับ ครับเนาะ ปิดไว้เดือนกว่าพี่น้องติล่ะ ยิ่งดียิ่งแซ่บเดือนกว่าเนาะ
อืม มาจ้ะ
อืม
หืม
อืม ครับ
วาซาบิตัวนี้มันคือบ่ขึ้นจมูกหรอ
คนละอันที่ซื้อมาว่าอันเดียวกันบ่
ใช่คนละอัน
เอาบ่โอ้ดิผิดละ
อืม
<laughs> ว่าอยู่
ไม่ขึ้นเลย ไม่เผ็ดเลย
อืม เดี๋ยวซื้อมาใหม่ โอ้ย
ลองบีบเยอะๆดูดิ
โอ้
ลองบีบเยอะๆดู
คุณดู ก็บ่กินแต่วาซาบิว่างั้น
ขึ้นอยู่บ่
อืม
พี่น้อง
เด็ดอยู่
มา
เนี่ย
เออ เออสีเลย
ฮะ ปาด
มาพี่น้อง ลองเบิ่ง
ขึ้นมา ขึ้นอยู่
อืม
ใส่ลายยังขึ้นมา
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
พอเฒ่านั่งหัวหล่อ
อืม อ้าลงเลย
บ่แนวเล่นเฮ็ดเล่น
อืม สุดยอด ออกหูเลย
อืม
อืม ของแท้ ขึ้นอีหลี
ลงปันยัง
ลงเลย
มันมาครับผม
โอ้ยยังบ่ได้เปิดเบิ่งเลย
พี่น้อง มาพี่น้องมาจุ่มเลยเนี่ย
อืม
กินสองคนพี่น้องเมื่อวานเนาะ
มาจ้ะ อืม
โอ้แซ่บพี่น้อง
กินกับสลัดกรอบอ่ะอร่อย
อร่อยจริง ตัวนี้คือมันแซ่บ
อืม แต่แปลกไหมไปกินที่ร้านเขากินได้ไม่เยอะ
อืม นี่
พอมากินเองอ่ะทำกินเองอ่ะกินได้เยอะเยอะ
ปาดเบียร์บีบแต่ละเดียวเข้าลงเครื่องหลอดเครื่องหลอด
ฮะ
อื้อหือ
เบิดครึ่งหลอด
อ๋อ
มา
ขึ้นเนาะ
แซลมอนอุ๊ย มันลื่นว่ะ
แต่ว่าใส่มือน่ะ
มาพี่น้อง วาซาบิ อืม น้องจ้า
ปวดแล้ว
อืม
ปวดอ้วน
บ่ค่อยขึ้น
เจ้านั่น
อ้าวบ่ขึ้นอ่ะ อิหยังวะ ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
คนละยี่ห้อกันจริงๆด้วย ตัวนั้นขึ้นนะ
อืม อืม
นางเป็นกำลังใจเพื่อนพี่น้อง นางเป็นกำลังใจเพื่อนสาวเบียร์
โอ้ย
โอ้ยสัน
โอ้ย
มือเลยจ้า เอา ใส่มือเลยจ้า ของมักเพื่อนพี่น้อง
อืม
การเล็ดน้ำดองถือใจเพื่อนแฮงมักคัก ยังขึ้นเนินตอนเงาเงือกอยู่
แบบ
แบบมันนะ ยังย่านคือถือบักซี่มาอย่าง ลองหยอดเข้ามาให้ เหลือผู้เฒ่าเนาะเอาไว้ลูกให้เต้ากิน ใส่หมูมันมันบ่
เขินค่ะพี่น้องผัวนั่งท่าเอาล่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ขอบบุญขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ